สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้พฤหัสบดี 29 สิงหาคมแล้วนะคะ สิ้นเดือนแล้วค่ะ คุณผู้ชมกำลังจะหมดเดือน 8 อย่างเป็นทางการแล้ว เป็นยังไงกันบ้างสถานการณ์เมื่อคืนฝนไม่ตกเนาะ
เออ
ที่กรุงเทพไม่ตกค่ะ
ในกรุงเทพไม่ตก
พอให้ได้ใจตุ้มๆต่อมๆกันบ้างส่วนต่างจังหวัดเป็นยังไงพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ
ครับ
เช้านี้ชวนคุณผู้ชมโหวตก่อนเลยค่ะเพราะว่าใครที่เป็นแฟนของเวทีประกวดนี้เนี่ยก็คงจะอยากได้บัตรเข้าไปร่วมงานปาร์ตี้กันใช่ไหมคะงั้นเชิญชวนคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะมาโหวตคนโปรดของคุณกับแคมเปญ 34 HD App Mr. International Popular Vote
โอ้ย
เอาคนไหนดีอะ
เข้าไปดูหนุ่มๆ
เนี่ยพี่คิงไล่เลียงที่หน้าจอนี่จนตาลายเลยนะ
โอ
เขาให้โหวตได้ทีละเท่าไหร่30
้
คนไหม ไม่น่าใช่
ไม่แน่ใจ
<laughs> โหวตได้วันละคน
เอาเหรอ
ใช
ถ้าชอบทุกคนได้ทำยังไงอะ
่ ต้องมี30 account
บัตรเนี่ยคุณผู้ชมจะได้จริงซื้อโทรศัพท์30 เครื่องไปเลยจะได้โหวตให้ครบเลยนะคะจะได้บัตรเข้าร่วมงานเป็น
ใช่
Thank you Party ท่านละ2ที่นั่งนะคะก็จะไปเจอไปชมไปเชียร์คนที่คุณชอบเข้าไปโหวตได้เลย34 HD App Popular Vote Winner ค่ะแล้วก็จะมีโค้ดพิเศษอัปเดตข้อมูลให้ครบถ้วนกันด้วยนะคะร่วมโหวตกันได้ทุกวันยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31เท่ากับว่าวันนี้29ถ้าวันนี้โหวตแล้ว30 31อีก2วันหมดแล้วนะเข้าไปร่วมโหวตกันเยอะๆค่ะ
ใช่ค่ะโหวตฟรีแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะอ่ะในเรื่องของหนุ่มๆไหนๆก็พูดถึงกันแล้วมาดูอีกหนึ่งหนุ่มค่ะเก่งสักลายโดนรวบคาที่นอนทำไมถึงโดนรวบเพราะว่าเขาไปขโมยรถจักรยานยนต์เอาเงินไปเสพยาหนำซ้ำยังขี่ไปง้อสาวอีกด้วยค่ะ
เอาจงพยัญเหนือลุกขึ้น
บรรยากาศที่มีละอองน้ำนะครับขณะที่ฟ้าร้องฟ้าผ่ามันก็มาพร้อมกับการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอยู่แล้วแต่ทั้งหมดพอเกิดขึ้นพร้อมกันเสร็จปุ๊บทุกคนบอกว่ามันเหมือนฉากหนังวันสิ้นโลก ก็เลยพากันแชร์คลิปวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง2วันที่ผ่านมานี้ครับ
เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นจริงๆนะ สวยดีนะคะเอากลับมาบ้านเราคุณผู้ชมดูเรื่องของกล้องวงจรปิดหน่อยมีกล้องนี่มันอุ่นใจจริงไหมคะไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามมาเราก็รู้สึกว่าปลอดภัยแต่ว่าครั้งนี้มีกล้องเป็น10ตัวนอกจากจะไม่อุ่นใจแล้วภัยยังมาอีกค่ะ
ครับ
ขยับมาดูที่สงขลาค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยสองผัวเมียย่องเบาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปขโมยของแต่ย่องเบาแอบเอาน้องแมวมาทิ้งค่ะ
เอา
อันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ค่ะ ดูของที่เราชอบกันหน่อยคุณผู้ชมเวลาที่เราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะมีของที่ระลึกใช่ไหมอย่างบางค่นชอบลาบูบูก็ทำทองเป็นลาบูบูไปเลย
ใช อุ๊ย
ใช่
เอาเคยเห็นที่ทำ
เห
เป็นจี้ลา
ทองเป็น
รอ
บูบูไง
น่ารักจะตายแต่ว่าคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเขาชอบรถมอเตอร์ไซค์ครั้นจะทำทองเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันก็ยากงั้นทำแค่โซ่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะ
เออ
คุณผู้ชมบอกเดี๋ยวซื้อมาให้เอากี่บาทตลาดนัดมีเพียบเลย
เดี๋ยวทีนี้ซื้อให้ล้นคอเลยนะ
<laughs>
คนละแบบกันนะซึ่งหลังจากที่โค้ชจี๊บเอาไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์น่ะมีคนคอมเมนต์ถามกันใหญ่เลยร้านไหนร้านไหนอยากไปทำบ้างเขารับทำแบบเสาหนวดกุ้งอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เส้นละ 100
<laughs> พี่บอลว่าถ้าเกิดเขาทำอย่างนี้ได้เขาทำหมดแหละ
เอาเส้นเล็กๆเนาะ
ใช่
น่าจะรับทำหมดนี่ห้างทองเมืองสุพรรณในตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะในพวกเราฐานะสะใภ้สุพรรณไปทำคอนเทนต์กันไหม
ได้นะ
ติดต่อขอคุณพี่เขา
เรานัดกันไป
เนาะ
เออ
เขาจะให้เราจับแม่ทองเขาอะ
น่าจะให้ลองได้อยู่
เราต้องทำตัวให้ดูแบบน่าไว้ใจที่สุดว่า
หรือไม่ก็บอกเขาว่าคุณพี่ล็อกหน้าร้านก่อนก็ได้ถ้าไม่ไว้ใจเราอะนะคะ
<laughs> กลัวเราหยิบแล้ววิ่งหนี
เออแหมถ้าไม่ใช่สุพรรณสะใภ้สุพรรณเนี่ยไปลองได้ไหมคะ
ได้ไปไหมล่ะ
อ๋อเออน่าสนใจนะ
ไปลองด้วยกันเผื่ออีกไม่กี่วันในวันนี้29ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออ
30 31วันที่1 จะเอาลายอะไรอ่ะ
อ๋อ ซื้อสักเส้น
พาหุรัตไปก่อน
<laughs> เออถือว่าเป็นการใส่ไอเดียสร้างสรรค์นะ
เนาะ
สร้างมูลค่าให้กับทองคำที่มีค่าอยู่แล้วให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นไปอีก
แล้วที่สำคัญคือนี่คืองานฝีมือบอก
ครับ
ใช่ค่ะ
ให้รู้ว่าชาติไหนเนี่ยก็สู้ชาติไทยไม่ได้ในเรื่องของความเนียบความเหมือนนะคุณผู้ชม
อืมแหมสุพรรณเนี่ยมีแต่ของดีๆมีแต่คนหล่อด้วย
เนาะ
มาดูอีกหนึ่งคนหล่อแต่ว่าไม่ใช่ที่สุพรรณค่ะที่อุดรธานีคนหล่อคนนี้ทรงดีมาดดีแต่ว่าเขาเข้าไปหลอกคนชราสแกนหน้าแจกไข่ค่ะ จะตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าไปติดตามภารกิจช่วยเหลือ3ชีวิตในอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงตอนนี้ใกล้จะถึงตัวผู้ที่ติดอยู่คนแรกแล้ว
ค่ะ
เหลือระยะทางจากจุดที่อยู่ด้านนอกเข้าไปด้านในห่างกันแค่1เมตรเท่านั้นครับ
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ใหม่แบรนด์วีต้าแอสตาแซนทินคอลลาเจนมีแอสตาแซนทินและคอลลาเจน เลือกแบรนด์วีต้าทุกวัน
พิเศษแบรนด์วีต้าเพียง 28 บาท เฉพาะเพื่อนในไลน์ถึง 1 กันยายนนี้
สุดสัปดาห์ Entertainment Presents Bakery Rock Concert การรวมตัวกันในรอบ 20 ปีของ 3 ตำนานวงร็อกที่หลายคนคิดถึง Modern Dog พลูและฟลัว ชาวเบเกอเรียนเตรียมมาพบกัน 9 พฤศจิกายนนี้ที่ BITEC Live at BITEC บางนา บัตรเหลือเพียง 3 ราคาเท่านั้น 4,800 4,200 และ 3,800 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขาและ allticket.com จัดโดย AME Imaginative ในเครืออมรินทร์กรุ๊ป
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 13:50 น.เป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
สุกายะ น้ำมันสมุนไพรสุขสกิน ช่วยผ่อนคลาย แค่หยดแล้วทาถูเบาๆ ด้วยสูตรตำรับที่มีมาอย่างยาวนาน ช่วยผ่อนคลายตามร่างกาย ประกอบไปด้วย สารสกัดสมุนไพรหลายชนิดไพล ขันทองพยาบาทพลูคาว ทองพันช่าง มยราบ ใบแก้ว และรางจืด โปรโมชั่นพิเศษเมื่อโทรสั่งสุกายะ น้ำมันสมุนไพรขนาด 30 ml 3 ขวด แถมฟรี สุกายะ น้ำมันสมุนไพรขนาด 30 ml อีก 2 ขวด ไม่พอ รับเพิ่ม เซ็ตยาดมสมุนไพรอีก 3 กระปุกทันที ปกติทั้งหมดราคา 3,894 บาท แต่เราให้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้น โทรเลย 02 666 0100 หรือสแกน QR Code ที่เห็นได้เลย สุกายะ น้ำมันสมุนไพรสุขสกิน รวมสรรพคุณอัดแน่นในสุกายะขวดเดียว กลิ่นหอมอ่อนๆทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ใช้ง่ายแค่หยดบริเวณที่ต้องการ คอ บ่า ไหล่ ขา และหลัง น้ำมันสมุนไพรซึมเร็ว สุกายะใช้ทาถูได้อย่างมั่นใจ เพราะมีการจดแจ้งอย่างถูกต้อง
ตั้งแต่ผมหันมาใช้น้ำมันนวดสุกายะมีกลิ่นหอม
น้ำมันสุกายะทาถูทาถูจะเบาสบาย
ดมสดชื่น ใช้ได้ทุกคนนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษเมื่อโทรสั่งสุกายะ น้ำมันสมุนไพรขนาด 30 ml 3 ขวด แถมฟรี สุกายะ น้ำมันสมุนไพรขนาด 30 ml อีก 2 ขวด ไม่พอ รับเพิ่ม เซ็ตยาดมสมุนไพรอีก 3 กระปุกทันที ปกติทั้งหมดราคา 3,894 บาท แต่เราให้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้น โทรเลย 02 666 0100 หรือสแกน QR Code ที่เห็นได้เลย โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก
6:08นะครับคุณผู้ชมชวนไปที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองเลยเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าจู่ๆระเบิดตุ้มขึ้นมาชาวบ้านได้ยินเสียงก็ตกใจวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยครับ
จริงค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องที่เรายังคงตามติดกันนะคะถ้านับจนถึงนาทีนี้
ครับ
6 โมงเช้าของวันนี้รวมแล้วเป็นเวลาทั้งสิ้น 102 ชั่วโมงที่ 3 ชีวิตยังคงติดอยู่ภายในอุโมงค์ค่ะ เรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยพูดจริงว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้พักเลยนะ
ข้ามวันข้ามคืน
คือมีการสลับสับเปลี่ยนชุดในการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงค่ะรวมไปถึงผู้สื่อข่าวของเราด้วยก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเกาะติดอยู่ตลอดเลยเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการภารกิจที่สำคัญในการช่วยเหลือชีวิตแล้วข่าวดีก็คือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้ปากอุโมงค์มากที่สุด เมตรหนึ่งคุณผู้ชมกะได้ไหม
โอ้โห
อุ้ย
ก็19อ่ะ
19 ใหญ่ๆอะนะหรื่อว่าเนี่ยยืดตัวออกไปประมาณเมตรหนึ่งแบบเนี้ย
ใช
ค่ะ
อีกแค่เมตรเดียวช่วยได้แล้วแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยค่ะ ดูปฏิบัติการการช่วยเหลือในครั้งนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทีมกู้ภัยเนี่ยได้สร้าง
เนี่ยไม่สามารถที่จะเจาะตรงๆได้จริงๆ
ค่ะ
คือต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะคะเพราะว่าตัวดินเนี่ยก็สไลด์ลงมาอยู่เรื่อยๆก็เป็นกำลังใจใกล้ความจริงเข้ามาอีกนิดนึงแล้วอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึมเศร้าเราได้ยินบ่อยมากโรคนี้
ครับ
แล้วโรคซึมเศร้าหลังคลอดก็เกิดขึ้นได้กับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องออกมาค่ะมันทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยหลั่งออกมาได้ไม่ปกติเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณแม่เพิ่งคลอดลูกออกมาได้3 เดือนเกิดอาการซึมเศร้าเครียดเรื่องลูกค่ะตัดสินใจกระโดดลงน้ำแต่โชคดีที่อดีตตำรวจน้ำคนนี้คว้ามือไว้ทันค่ะ
เพื่อจะรอจัดการ
ครับ
ต้องรอสอบปากคำคนใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งด้วยแหละ
ค่ะ
อ่ะถ้าหากว่าพูดถึงรถที่ติดไซเรนพี่กริ้งกับพี่บอลนึกถึงรถอะไร
วีวอวีวอวีวอ
รถฉุกเฉิน รถกู้ภัย
ambulance กู้ภัยรถตำรวจ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์รถกระบะตู้ทึบเขาติดไซเรนแล้วก็เปิดวี่วอวี่วอเหมือนจะรีบไปส่งของมากกว่ารับคนเจ็บค่ะ
ฮะ
พื้นที่จังหวัดสตูลกันหน่อยค่ะไม่แน่ใจนะคะว่าการเฝ้าสวนปาล์มเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในสวนปาล์มก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดที่จะตามติดตัวคนร้ายด้วยค่ะ